อ่ะติดติดไว้นิดนึงท่านผู้ชมมีมีเรื่องหนึ่งน่าสนใจเอามาให้ดูหน่อยนะครับเอามาให้ดูหน่อยคือ มีรายงานบอกว่าเดี๋ยวจะมีภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์เชิงสารคดี การเมือง นะครับที่จะ
อืม
เข้าฉายในช่วงนี่แหละใกล้ๆการเลือกตั้งก่อนการเลือกตั้งสักนิดนึงเนี่ยฮะ โดยภาพยนตร์เนี่ยนะฮะเป็นเป็นภาพยนตร์สารคดีชื่อเรื่องเขาคือ Breaking the Cycle นะฮะ Breaking the Cycle ซึ่งเป็นภาพยนตร์สารเชิงสารคดีที่ จะบอกเล่าเรื่องราวเส้นทางชีวิตของพรรคที่มีสีส้ม เป็นสีประจำพรรค
อืม
เออ
อนาคตใหม่
เออก็คืออนาคตใหม่นั่นแหละฮะ
อนาคตใหม่
นะฮะก็คืออนาคตใหม่นั่นแหละนะครับโดยผู้กำกับ เรื่องนี้นะครับเป็น เป็นการกำกับร่วมกันของคุณเอกพงศ์สรานเศรษฐ์ ซึ่งเป็นผู้ร่วมเขียนบทโปรเจกต์ The Series นะครับแล้วก็เป็นผู้กำกับหนังสารคดีสั้นรางวัลเรื่องคลื่นทรงจำกับคุณธนกฤษดวงมณีพร เป็นผู้กำกับภาพจากสารคดีติดถ้ำนะครับแล้วก็หนังสั้นรองชนะเลิศรางวัลช้างเผือกทุกคนที่บ้านสบายดี อันเนี้ยเขากำกับร่วมกันในการทำหนังสารคดีเรื่องนี้ออกมาโดยบอกว่าเขาจะพาผู้ชมเนี่ยนะฮะไปร่วมย้อนดูภารกิจหยุดวงจรรัฐประหารของผู้เล่นใหม่ในเกมการเมือง และบนเพจ Facebook ของหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะฮะกับสารคดีติดตามนักการเมืองที่ตามติดตั้งแต่เริ่ม ไปจนถึงจุดจบ ซึ่งจุดจบที่ว่าก็คือตอนที่ศาลเนี่ยตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่นั่นแหละฮะ นี่
อืม
เขาจะมาบอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่จุดสตาร์ทจนถึงจุดจบ นะครับโดยกำหนดฉายของหนังเนี่ยยังไม่มีการประกาศ เพียงแต่บอกว่าเร็วๆนี้แหละในโรงภาพยนตร์
ครับ
น่าสนใจนะคุณเอ็กซ์แล้วมาช่วงนี้ด้วย ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะก่อนเลือกตั้งแน่ๆหรือเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับการเลือกตั้งนี่แหละ
เออ
จะมาบอกเล่าเรื่องราวของพรรคอนาคตใหม่เส้นทางชีวิตของพรรคอนาคตใหม่
ใช่ อืม ครับ แล้วใน
ตั้งแต่เริ่ม
ในข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ มันจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่มีการรับทุนสนับสนุนจากพรรค
ครับ อืม
ไม่มีการรับทุนสนับสนุนจากพรรค
ครับ
นะครับก็เป็นหนังเชิงสารคดีอ่ะนะครับเชิงสารคดี
อืม
นะฮะ
ครับ เอาง่ายๆว่าคือพรรคไม่ได้จ่ายตังค์เพื่อให้ทำหนัง
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวพอเป็นอย่างนี้หลายคนอาจจะข้องใจว่าเอ้ยทำไมต้องมาทำให้อนาคตใหม่จ้างหรือเปล่า
อืม
นะฮะผู้กำกับเขาก็บอกเฮ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะไม่เออ
ครับ อ่า ใน
ไม่ได้ไม่ได้รับเงินพรรคมา
เออ ครับ
เออ
แล้วในใน
แต่
Twitter ใน Twitter เนี่ยเขาพิมพ์ข้อความขยายความไว้นะคุณอ๊อฟ Twitter ของ Breaking the Cycle เนี่ย
ครับ
นะครับ เขาบอกว่าเป็นบันทึกความพยายามในการหยุดยั้งวงจรรัฐประหารของธนาธรและพรรคอนาคตใหม่
เออ
บนสนามเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ สองห้าหกสอง
ครับ
นะครับ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของสองผู้กำกับหน้าใหม่
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ย ในความอินดี้มันก็อนุญาตให้เรานำเสนอเนื้อหาสาระที่หนักแน่น เราอยากพูดถึงเรื่องปัญหาการเมืองที่ผ่านมา อยากพูดถึงรัฐธรรมนูญ อยากพูดถึงสูตรปาร์ตี้ลิสต์หรือ สองร้อยห้าสิบ สว อยากพูดถึงอะไรต่างๆที่ดูจะอธิบายได้ยากและไม่น่าสนุก แต่เราก็จะพยายามทำเพื่อให้คนไทยได้เห็นว่าหนังแบบนี้มันเป็นไปได้
อืม ครับ
เราอยากให้คนไทยได้เห็นว่าเราทำได้นะ ภาพยนตร์สารคดีไทย คุณภาพเหมือนที่เราเคยเห็นจากต่างประเทศในเทศกาลหรือหนังใน Netflix อยากให้คนไทยเห็นว่าถึงแม้เราจะทำหนังที่เรียกว่าอินดี้ แต่เล่าแบบกระแสหลักได้
อืม
วางเป้าหมายให้หนังเรื่องนี้ทะเยอทะยานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ
นะ แน่นอนว่ามันบ้า เขาบอกงั้น มันเรียกร้องความอดทน ความเสียสละที่จะทิ้งชีวิตอันแสนสบาย และที่สำคัญเหนื่อย หายนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ย อยากจะทำมันให้สำเร็จ อ่ะ นี่กำหนดฉายยังไม่รู้นะ
ครับ
เออ
น่าสนใจนะ เป็นภาพยนตร์เชิงสารคดี อันนี้ผมชวนคิดต่อนะ เป็นข้อสังเกต แม้ว่าคนทำเขาชัดเจนเขาบอกเขาไม่ได้รับเงินมาจากพรรคอนาคตใหม่ แต่น่าสนใจว่าถ้าสมมุติในกรณีที่หนังเข้าฉายในช่วงคาบเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือก่อนการเลือกตั้ง มันจะมีผลมากน้อยขนาดไหนกับคะแนนของพรรคก้าวไกล อันนี้ไม่ได้ตั้งคำถามหรือเชิงวิจารณ์นะฮะ แต่เป็นข้อสังเกตว่าเออมันจะมีผลขนาดไหนกับคะแนนของก้าวไกล หรือจะมีผลขนาดไหนกับคะแนนของคนที่อาจจะมีส่วนร่วมในวงจรที่ไปตัดวงจรของอนาคตใหม่ในเวลานั้น อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ถ้ามองในมุมของคนที่อยู่ในการเมืองเนี่ยนะ ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ที่น่าติดตามเหมือนกัน คือจริงๆ เอ่อ เรื่องหนังกับการเมืองเนี่ยนะฮะ มันก็น่าสนใจ พอ พอหยิบยกเคสของ Breaking the Cycle ขึ้นมาเนี่ย ผมมีข้อมูลอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ แล้วมัน มันมีนัยยะที่อาจจะเป็นข้อสังเกตได้ คือว่าจริงๆหนังกับการเมืองมันเคยมีอยู่เคสหนึ่ง เป็นหนังที่ชื่อว่าผู้แทนนอกสภา เข้าฉายเนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หนังเรื่องนั้นเนี่ยนะฮะ ผู้กำกับเนี่ยก็คือคุณสุรศรีผาธรรม เป็นผู้กำกับชื่อดังท่านเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับ ไม่ ไม่ ไม่นานก่อนหน้านี้เอง คุณสุรศรีผาธรรม เป็นคนกำกับเรื่องผู้แทนนอกสภาเข้าฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งเวลานั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้นะฮะ ผู้แทนนอกสภาเนี่ย เอ่อ เวลานั้นเนี่ยพรรคกิจสังคม โดยผู้นำพรรคคือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช แล้วก็คุณบุญชูโรจนเสถียรร่วมแสดงด้วย และเป็นนายทุนให้กับหนังเรื่องนี้ด้วย ไม่รู้ผม ผมไม่แน่ใจมีใครทันหรือเปล่านะครับ แต่เวลานั้นเนี่ย เอ่อ อาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ แล้วก็ทางตัวคุณบุญชูเนี่ย ผมเข้าใจถ้าจำไม่ผิดเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ย เป็นคนที่ เอ่อ support เรื่องของทุนนะครับ เพื่อให้หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นการโฆษณาพรรคกิจสังคมในเวลานั้น และปรากฏว่า หลังจากที่หนังเข้าฉายไปเนี่ยนะฮะ มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวก่อนการเลือกตั้งพอดี คือหนังเข้าฉายในหกเมษายนปีสองหกนะครับ และจากนั้นเนี่ยถัดมา สิบแปด เมษายนเนี่ยมีการเลือกตั้งคุณเอกปรากฏพรรคกิจสังคมได้มา เก้าสิบเก้า ที่นั่ง เป็นพรรคอันดับที่สอง
อืม ครับ
คือไม่แน่ใจเกี่ยวกันหรือเปล่า
เออ
แต่ช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกัน แล้วปรากฏพรรคกิจสังคมได้มา เก้าสิบเก้า ที่นั่ง เป็นพรรคอันดับสอง และหนังเรื่องนั้นก็ในด้านหนึ่งก็ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ แต่อาจจะเป็นในเชิงแบบที่ดีนะ แต่สุดท้ายมันก็ทำให้กิจสังคมได้มาอันดับที่สอง เออ มันก็เลยพอพอมีเคสนี้ขึ้นมาก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า
ครับ
เอ๊ะ มันจะมีผลเกี่ยวกันอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่า ก็น่าสนใจ แต่ว่าเคสนี้ผู้กำกับเขาย้ำนะ
อืม
ไม่ได้รับเงินพรรคมา ไม่ได้มีทุน support
อา
เออ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ